ช่วงนี้ผมจะพาทุกท่านไปแจวเรือ ขอเสียงคนหน้าตาดีไม่มีผัววันนี้หน่อย แจวมาแจวจ้ำจึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวแจวมาแจวจ้ำจึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวแจวเรือไปที่สูงแจวเรือไปที่สูงขอเสียงสาวชัยภูมิดังๆหน่อยเลย
แจวมาแจวจ้ำจึกไปไหนนะ
แชร์มาแจวจ้ำจึกน้ำนิ่งไหลลึกไปสูง
สวมกระปุก
ไปสึ
แจวเรือจะไปซื้อเกียร์แจวเรือจะไปซื้อเกลือ ซื้อเกียร์ผู้ใดมักเบียร์ลุกขึ้นมาแจว
ฮะ
ฮะซื้อเกียร์ เฟียหรือเบียร์
แป๊บนึงนะ กูงงตั้งแต่ไปซูมแล้วไปใส่เพื่อนไปซูมไปใส่บอกแน่ ท่านประธานจะไปไหนบอกเลขาสิคะ
ซูม
ท่านประธาน
ไปซูมครับ
ไปซูม
ซูมอะไร
ซูมอะไร
ซูม
ซูมหยัง
คือจะไปไหนจะทำอะไรมึงช่วยให้เป็นประโยคที่มันมีความเป็นจริงหน่อยได้ไหมไปซูมซูมหยังอะ
เดี๋ยว
ซูมอะไรอะ
มึงขยี้ทำไมกูไม่ทันวันนี้ กูคิดไม่ทันกูคิดได้แค่นั้น
อ๋อจะให้มันลงชัยภูมิ
ชัยภูมิ
อ๋อ
มีอะไรอีกชัยภูมิอ่ะ แจวมาแจวจ้ำจึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวแจวมาแจวจ้ำจึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจว ตึกตึกโต๊ะตึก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 โต๊ะตึก โอเคหมดเวลา
อ่ะ ไปโฮมรูม
โอ้ คุณครู่ตัวนี้
อันนี้มีความหมาย
แจวเรือไปโฮมรูมนี่
ครับผมท่านคุณครู
คือลง กูเป็นเลขา เป็นขอโทษค่ะเป็นเลขาค่ะ
ก็ยัง อ๋อเหมือนครูฝึกสอนเลยฮะ
เป็นเลขานายกสมานค่ะ
ไพซื่อสมาน
เป็นท่านนายกค่ะพอดีว่าอันนี้เป็นท่านเลขานะคะนี่ไอเพ พอดีว่ามาตรวจงานเนี่ยท่านนายกนะคะพอดีว่ามือนี้ประเมินงานท่านนายกจากลำไยไหทองคำค่ะมือนี้เลขาก็เลยมาประเมินงานนะคะ
อ๋อ นายกอยู่ไสครับ
แป๊บหนึ่งนะคะ ตอนนี้ เลขานายกนี่เห็นทุกอย่างเลยค่ะตอนนี้เลขานายกกำลังจะมาวัดความดันแห่งหลองซ้ายค่ะเป็นยังไงแน่เนาะ
ช่วงนี้เป็นความดันต่ำครับผม
อันนี้ค่ะตกบกพร่องอะไรไหมคะบอกเลขาได้นะคะนี่เป็นเลขานายกนะอุ้ยแม่มึง
ไม่ไหนหรอกมัน
เอาเลขขายจะขึ้นมาบอกอัน18 บวกเนี่ยเอา
ท่านนายกคะ เวทีมีป่องค่ะเลขาตกป่อง ท่านนายกคะ พอดีว่า ป่องใหญ่ค่ะเลขาใส่เกิบส้นยองส้นจิกเกิบเลขาตกป่องเมื่อกี้
สดยองสดจิก
ปีหน้ารบกวนท่านนายกอย่าเอาเวทีที่มันป่องใหญ่นะคะ
ให้เพิ่นเอาแล็กซีนปิดบ่
อีหยังก่อน
ให้เพิ่นเอาแล็กซีนปิดใช่ไหม เอาแล็กซีนปิดไปบอกอันฟองเนี่ย
นี่ล่ะเลขามาตรวจงานว่าเวทีเรียบร้อยบอนี่ถือว่าเวทีบอท่านเรียบร้อยเพราะว่าเลขาตกปอง ผู้ช่วยเลขาอีกหนึ่งที
ครับ
อันนี้เป็นผู้ช่วยเลขา
อ๋อคือเปอร์เซ็นต์สุดคือกัน
ผู้ช่วยเลขากรุณาปิดปล่อง กรุณาปิดปล่อง โอเค หากผู้ช่วยเลขาไม่ปิดปล่องจะเรียนท่านนายก โอเค หน้าเวทีกินเบียร์แสบดีบ่เนาะ
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบเนาะมีอะไรจะให้ส่งรายงานท่านนายกไหมคะ
เดี๋ยวถามเนี่ย อันนั้นทั้งยังนะครับ
โอ้
ทั้งเบียร์ครับ
เอาบอก มีขายบอ
จ๋า
คือดีใช่ปะ
อยากได้ชักถังอยู่ใช่ปะ
เนาะ
จะแซ่บให้
ฮะ โอ้ย
เอาท่านนายกมาแล้ว
ท่านนายกคะ
นี่อยู่นี่
ท่านนายกสมานบอกว่าร้องแพ้
ล่องแพออกฮะ
ฮะ
ให้คอยไปล่องแพบ่
ร้องแพ้อยู่นี่แหละบอกว่าท่านนายก สมานสุธรรมาภิวัฒน์เจ้าของงานวันนี้นะครับเราซื้อสมานเด้อ
จ้า
ล่องแพแลกคิงพกคิงแห่งชัยภูมินนทองเกษตรสมบูรณ์แน่ ลำไยเอ้ย นายกสมานเด้อ
โอเคค่ะท่านนายกก็หนึ่งหันลูกน้องบอกว่าอย่าจมให้ลูกน้องดูหลาย
เราบ่เคยจมจากเทีย
อันนี้เลขารับเรื่องแล้วเดี๋ยวจะเรียนท่านนายกสมานให้นะคะ
เอาอันท่านเรียกขา
ค่ะ
อันเจวต่อเด้อ
ให้เลขาแจ๋วบอกค่ะ
บอเดี๋ยวให้น้องแจวเลยค่ะบ่ต้องแจวดอก
เอา กะทิบอกให้กูมีบทบาทอย่างเนี่ยบอก
เอา
ได้ค่ะเลขาจะประเมินงานอยู่ตรงนี้นะคะ
โอเคประเมินงานนะจ๊ะ แชร์มาเจอ
เลขาประเมินงานนะคะ
นึกถึงคำแจว แชร์มาเจอจับ
เอา
แจวเรือไปซื้อแฟนแจวเรือไปซื้อแฟน ใครชอบตำแตงส่งเสียงหน่อยเร็ว
ใส่ประแดกกันเด้อสองตอน โอเคแจวนี้ผ่านเพราะว่าท่านนายกบอกว่าท่านนายกก็ชอบรับประทานตำแตง แจวต่อไปคุณเจอา แจวมาแจวจ้ำจึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวแจวมาแจวจ้ำจึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจว
แจวเรือมาชัยภูมิแจวเรือมาชัยภูมิขอเชิญพี่น้องงานเกษตรสมบูรณ์ลุกขึ้นมาแจว
เฮ้ยเฮ้ยอันนี้ทำดี
แจวเอาใจลูกค้า
แจวมาแจวจ้ำจึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวแจวมาแจวจ้ำจึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจว
แจวเรือไปดู บั้งไฟ
จ้า
แจวเรือไปดูบั้งไฟ ผู้ใดมาของไงขอเสียงแน่เลย
เบิดงาน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ทำไมเขาจีเหรอ
อันนี้ท่านไม่รู้ท่านนายกชอบไหมแต่เลขาชอบ
เลขามักยังไงบอกครับ
เลขามาของไงค่ะ ค่ะ แจวมาแจวจ้ำจึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวแจวมาแจวจ้ำจึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจว
แจวเรือไปซื้อวัว แจวเรือไปซื้อวัวใครอยากโดนผีเลียวหัวลุกขึ้นมาแจว
โอ้ ท่านนายกคะ ที่ชัยภูมิมีผีด้วยเหรอคะ
ผีแบบ
มีผีแบบใหม่มีผีเลียหัวด้วยเหรอคะ
มันแปลว่าหยังวะบ่เข้าใจเลย
อุ้ยเป็นผีแบบใหม่ผีแบบให้เทค ผีแบบนี้มันก็เป็นตะยูน้ำอยู่ด้วยนะ
เรียกหัวไปเลยได้ขนมันสิติดผมมันสิติดเด้
มีหนึ่งเรื่องอยากจะเรียนท่านนายก
เรื่องหยัง
ปิดแอร์นะคะท่าน
ฮะบ่เป็นแอ
ชัยภูมิคือห้องแอร์ควงขวงแต่
อัน
คอยหนาว
ผมว่างเบียร์ไปบริเซน้ำแข็งจักก่อนครับผมเย็นเจี๊ยบ
ประกาศประกาศ
ประกาศว่า
น้องอิฟแม่ถ่าอยู่รถเด้อน้องอิฟน้องอิฟ
อิฟอิฟเอ้ยอิฟเอ้ย
อีหลาอิฟ
อิฟ
อิฟอยู่ใส่น้องอิฟอิฟ
อิฟ
เอิญหาน้องอิฟ
น้องอิฟ
ครับผมค่ะอุ้ย
น้องอิฟเชอรี่น้องวายหรือเปล่า
ที่รักเซลฟี่ขึ้นมาเด้อ
อิฟกูดิ
เซลฟี่ขึ้นมาเด้อผู้เบาเด้อเพราะว่าเลขาเนี่ยบ่ได้เด้โทรเลขาถือ iPad อยู่เห็นบ่นี่
อันผู้เบาถือซองหนาเจ้าของเสยขึ้นมาเวที
iPad เลขาด้วยนี่
มันคืออย่างนี้
iPad
ขอเบิ่งนะ
มึงนี่การคุยงานของเขา
โอ้ไอแพดคือใส่ติ่งดิ่งดีแต่ว่า
มาเห็นปะ
อ่า
กูเห็นแว่นนี้นะกูคิดถึงหนังโป๊เลย
ญี่ปุ่นบ่
โอ้ยเกาหลีฉบับที่กูเบิ่งแว่นแบบนี้เลย
สวยไหมพี่สวยไหม
ครับ
เลขาสวยไหม ให้กี่คะแนน
สอง
ให้กี่คะแนน
ร้อย
ร้อยเต็มพัน
ร้อย
ร้อยเต็มพันมึงได้10หนึ่งตอนนั้น
อ้าวฮะแจวแล้วเอาแจวแล้วอ้าวกูใส่ไปไหนกูใส่ไปตลาดบ่หนูแจวมาแจวจ้ำจึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวแจวมาแจวจ้ำจึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจว
แจวเรือไปไหเรคคอร์ดแจวเรือไปไหเรคคอร์ดวันนี้ใครหนาวอยากให้ผมกอดลุกขึ้นมาแจว
อยู่ใส่นอไหเรคคอร์ดคู่แข่งไหทองคำ
น้องสิกอดเบิร์ดว่าล่ะเดี๋ยวไอ้สิซอย
ได้จ้า
โอ้บ่เป็นตาอุ่นให้
แจวมาแจวจ้ำจึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจว
น้องแอน
แจวมาแจวจ้ำ จึงน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจว
แจวเรือไปดูปลาใหญ่แจวเรือไปดูปลาใหญ่ไหนใครอยากดูไข่
เหี้ย
โอ้ย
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 พี่ไม่อยากดูหรอกไข่ พี่อยากดูอันที่มันอยู่ติดกับไข่มากกว่า
อ๋อขา
ไม่ใช่
หมอยเหรอ
ไปเพิ่งยังหมอย
ไม่ใช่หมอย
อุ้ยจะจังไร
มึงจะมาเอาหมวยตอนไหนได้ยกได้ยังไงนี่เฮ้ย
ครับ
แนวคาแค้วไปสัตว์
บ้า
เพิ่นสีว่าเฮาดีเพิ่นสิว่าเฮาเป็นคนบดีโอ้
ย
นี่อย่างเนาะเป็นยัง
กูหนาว
หนาว
เลขาหนาว
ท่านบ่เห็นว่าหนาวนี่กูคิดไปไกลแล้วได้บางนึง
โอ้ยโอ้ย
เอาแจวสุดท้าย
ใครแจวอ่ะ บุญแมนสิ
บุญ แจวมาแจวจำจุดน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจว แจวมาแจวจำจุดน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวแจวเรือไปที่กระบี่อ่ะแจวเรือไปที่กระบี่ ผู้ใดอยากถือสี่สองเสียงเลย
โอ้ไปน้ำแด